ถั่วพิสตาชิโอเป็นธัญพืชที่สามารถนำมาปรุงอาหาร หรือว่าจะนำมาใช้เป็นขนมขบเคี้ยวก็ได้นะครับ ด้วยรสชาติที่หวานมันกรอบของตัวเมล็ดถั่วเอง ขนาด 250 กรัม ราคา 249 บาท โปรโมชั่นพิเศษตอนนี้ซื้อ 2 ห่อในราคาเพียง 498 บาท แถมส่งฟรีไปเลย
เซเลนสกี้แทบร้องค่ะขอปูตินเจรจายุติขัดแย้งวอนนาโตอย่าปล่อยยูเครนตื้อตัน จากสถานการณ์ในประเทศยูเครนค่ะก็ยังคงมีความเคลื่อนไหวจากรัสเซียที่เข้าไปจัดการความขัดแย้งระหว่างรัฐที่ต้องการแยกออกเป็นอิสระซึ่งเหตุการณ์ยังมีการสู้รบและการเจรจาก็ถูกเรียกร้องให้เกิดขึ้นบ่อยครั้งทั้งนี้ค่ะทางด้านของนายไพศาลพืชมงคลอดีตกรรมการผู้ช่วยรองนายกรัฐมนตรีในพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณซึ่งได้เกาะติดสถานการณ์ดังกล่าวมาอย่างต่อเนื่องก็ได้โพสต์ข้อความที่น่าสนใจวันที่ 20 มีนาคมที่ผ่านมาว่า รัสเซียรู้มาตั้งนานแล้วว่าตัวตลกหนีไปอยู่ที่สถานทูตสหรัฐในโปแลนด์ไม่มีความเป็นตัวของตัวเองดังนั้นรัสเซียจึงเน้นการยึดครองเป็นหลักไม่ให้ความสำคัญแก่การเจรจาใดๆแต่เนื่องจากรัสเซียมีความเชี่ยวชาญเรื่องกลยุทธ์รบไปเจรจาไปการเจรจากันไปนานเท่าไหร่ก็ว่ากันไปเหมือนสงครามเวียดนามสิ้นสุดแล้วก็ยังเจรจากันไม่จบที่ยูเครนก็จะเป็นเช่นนี้ในขณะที่สื่อการทหารของจีนระบุว่าข้อเรียกร้องเจรจาของยูเครนซึ่งไม่รู้ใครเป็นผู้เสนอนั้นเป็นแค่การผายลม ขณะนี้การยึดครองยูเครนตะวันออกเสร็จสิ้นไปโดยพื้นฐานเหลือเพียงการกวาดล้างกองกำลังนอกแบบดังนั้นรัสเซียจึงเริ่มเปิดศึกรบในพื้นที่ยูเครนตะวันตกแล้ว การจัดตั้งรัฐบาลใน3รัฐอิสระเสร็จสิ้นไปแล้วส่วนยูเครนตะวันออกและตะวันตกนั้นก็ไม่มีความรีบร้อนที่จะต้องประกาศจัดตั้งรัฐบาลเล่นเกมรบไปเจรจาไปจนถึงเวลาก็น่าจะชัดเจนว่าจะแบ่งยูเครนตะวันตกยูเครนตะวันออกหรือเป็นยูเครนเดียวที่มีรัฐบาลซึ่งรัสเซียจะตั้งขึ้นหรือจะผนวกเข้ากับรัสเซียเสียเลย ขณะที่ในวันเดียวกันค่ะทางด้านของโวโลดิมีร์ เซเลนสกี้ประธานาธิบดียูเครนก็ได้เปิดเผยกับสำนักข่าว CNN บางช่วงโดยระบุว่าหากยูเครนได้เป็นสมาชิกองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือว่านาโตรัสเซียก็คงไม่บุกยูเครนสงครามครั้งนี้คงจะไม่เกิดขึ้น ตนต้องการคำมั่นด้านความปลอดภัยและความมั่นคงสำหรับประชาชนชาวยูเครนและประเทศยูเครนจึงขอให้นาโตเอ่ยปากตรงๆว่าจะรับยูเครนเป็นสมาชิกในอีก1ปี 2 หรือ 5 ปีหรือหากไม่รับก็บอกว่าไม่ขอให้ทำให้ยูเครนได้เข้าใจชัดเจนว่าจะไปในทิศทางใดอย่าบังคับให้ยูเครนต้องตกอยู่ในภาวะตื้อตันแบบนี้ นอกจากนี้เซเลนสกี้ยังระบุอีกว่า พร้อมเจรจากับวลาดิเมียร์ปูตินประธานาธิบดีรัสเซีย ซึ่งการเจรจาเป็นหนทางเดียวที่จะยุติสงครามครั้งนี้ ตนกับปูตินเท่านั้นที่จะบรรลุข้อตกลงกันเพื่อยุติการสู้รบได้ หากการเจรจาล้มเหลวจะกลายเป็นสงครามโลกครั้งที่ 3 และยิ่งรัสเซียก่อการร้ายกับยูเครนมากเท่าไหร่ ผลกระทบที่ตามมาจะร้ายแรงมากเท่านั้น สเปนวุ่นหนักค่ะ ประชาชนออกประท้วงน้ำมันค่าไฟแพงหลังรวมหัวสหรัฐคว่ำบาตรรัสเซีย จากที่สื่อต่างประเทศค่ะรายงานว่าชาวสเปนหลายพันคนชุมนุมประท้วงน้ำมันและค่าไฟแพง เตือนค่ะจะไม่เลิกประท้วงจนกว่าจะขับไล่รัฐบาลได้ โดยกลุ่มผู้สนับสนุนการเมืองฝ่ายขวาของสเปนหลายพันคนชุมนุมที่กรุงมาดริดเมื่อวานนี้ ประท้วงภาวะพลังงานแพงทั้งน้ำมันและค่าไฟ โดยแกนนำพรรคการเมืองฝ่ายขวาสลับกันขึ้นกล่าวปราศัยเตือนจะไม่เลิกประท้วงจนกว่าจะขับไล่รัฐบาลได้ เพราะเอาแต่โทษสงครามในยูเครนว่าทำให้น้ำมันแพง ค่าไฟแพง แต่จริงๆแล้วน้ำมันและไฟฟ้าแพงขึ้นมาก่อนแล้ว รัฐบาลเพียงใช้เป็นข้ออ้าง เหมือนที่เคยโทษการระบาดของโควิด -19 รัฐบาลควรเร่งหามาตรการพึ่งพาตัวเองด้านพลังงานจะดีกว่า อย่างไรก็ตามค่ะสเปนถือว่าเป็นหนึ่งในประเทศที่อยู่ในลิสต์รายชื่อของประเทศและดินแดนที่ไม่เป็นมิตรต่อพลเมืองและกิจการของรัสเซีย ทั้งนี้เมื่อวันที่ 15 มีนาคมที่ผ่านมา สื่อต่างประเทศรายงานสเปนได้ยึดเรือยอชต์มูลค่า 140 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือว่าประมาณ 4,687 ล้านบาท ของผู้มีอำนาจชาวรัสเซียคนหนึ่ง โดยแหล่งข่าว2รายค่ะก็ให้ข้อมูลว่าเรือลำดังกล่าวเป็นของผู้บริหารรัฐวิสาหกิจรอสเทคซึ่งเป็นพันธมิตรของประธานาธิบดีรัสเซียวลาดิมีร์ปูติน วันนี้เราได้ยึดหรือศัพท์ทางเทคนิคใช้คำว่าตรึงชั่วคราวเรือยอชต์ลำหนึ่งซึ่งเป็นของหนึ่งในผู้มีอำนาจหลักนายกรัฐมนตรีเปโดร ซานเชซผู้นำสเปนกล่าวในรายการโทรทัศน์พร้อมกล่าวเสริมด้วยว่าเรากำลังพูดถึงเรือยอชต์ที่เราประเมินว่ามีมูลค่า 140 ล้านเหรียญสหรัฐแหล่งข่าวทั้งสองรายงานว่าซุปเปอร์ยอชต์วาเลอรี่ความสูง 85 เมตรเป็นของเซอร์เกย์ เชเมคอฟอดีตเจ้าหน้าที่ KGB เป็นผู้บริหารกลุ่มบริษัทรอสเทค เรือลำดังกล่าวมีการแสดงธงของเซนต์วินเซนต์และเกรนาดีนโดยจดทะเบียนในชื่อลูกเลี้ยงของเชเมซอฟที่ชื่ออนาตาเซีย อิกนาโตวาผ่านบริษัทบริติชเวอร์จินไอแลนด์ตามข้อมูลจากแพนโดราเปเปอร์ที่รั่วไหลออกมาเมื่อปี 2564 ชาติตะวันตกคว่ำบาตรมหาเศรษฐีรัสเซียหลายคนรวมทั้งอายัดทรัพย์สินและตัดภาคธุรกิจของรัสเซียออกจากระบบเศรษฐกิจโลกหลังรัสเซียบุกยูเครนตั้งแต่ 24 กุมภาพันธ์ส่วนตัวของเชเมซอฟนั้นไม่ได้อยู่ในรายชื่อล่าสุดที่ยุโรปคว่ำบาตรแต่สหภาพยุโรปเคยออกมาตรการที่พุ่งเป้าไปที่เขาแล้วเมื่อปี 2557 ขณะที่มาตรการคว่ำบาตรที่สหภาพยุโรปจะใช้กับรัสเซียนั้น จะมีการประกาศในอีกไม่กี่วันข้างหน้า โดยอย่างไรก็ตามค่ะหากย้อนไปเมื่อปี 2558 รัฐมนตรีต่างประเทศของสเปนในขณะนั้น ได้เคยออกมาเปิดเผยว่ามาตรการคว่ำบาตรที่มีต่อรัสเซียจากเรื่องวิกฤตยูเครนทำให้สหภาพยุโรปต้องสูญเสียมูลค่าการส่งออกไปราวๆ 21 พันล้านยูโร มาตรการคว่ำบาตรทำให้เราทุกคนเสียหายหนักมาก จนถึงตอนนี้สหภาพยุโรปเสียมูลค่าการส่งออกไปแล้ว 21 พันล้านยูโร ส่วนในสเปนเราได้รับผลกระทบอย่างหนักในเรื่องสินค้าเกษตรและการท่องเที่ยว โฮเซ มานูเอล กาเซีย มากัลลอบอกนักข่าวค่ะ โดยที่ผ่านมาชาติสมาชิกของสหภาพยุโรปเริ่มที่จะมีความเห็นแตกต่างกันมากขึ้นเรื่อยๆ เกี่ยวกับมาตรการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจต่อรัสเซีย ที่ดำเนินการกันมาตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปีที่แล้ว เนื่องจากชาติสมาชิกบางรายเกรงว่าจะกระทบความสัมพันธ์ของตนกับดินแดนหมีขาว ทั้งนี้จากข้อมูลตัวเลขของสหภาพยุโรปตัวเลขการส่งออกสินค้าจาก 28 ชาติสมาชิก EU ไปขายให้กับรัสเซียในปี 2013 คิดเป็นมูลค่า 119 พันล้านยูโร รัฐมนตรีต่างประเทศของ EU หลายรายต่างพากันเห็นพ้องที่จะให้มีการพูดคุยกันอีกกับอริของยูเครนรายนี้ในการประชุมที่บรัสเซลส์ แต่พอการประชุมสันติภาพ 4 ฝ่ายที่กรุงมินในสัปดาห์นี้เริ่มส่อเค้าไม่ค่อยดีทำให้พวกเขาต้องกลับมาคิดกันอีกครั้ง
มาเปิดประเด็นกันค่ะ คว่ำบาตรรัสเซียพ่นพิษ ม็อบลามทั่วยุโรป จี้ห้ามรัฐบาลยุ่งยูเครน เรียกร้องให้ลาออกนาโต จากกรณีค่ะที่ทางด้านของเพจ World Update ได้มีการโพสต์ข้อความถึงกรณีที่เกษตรกรมีการลุกฮือในเรื่องของราคาก๊าซและก็ปุ๋ยแพงลิ่ว มีการชัตดาวน์ปิดเมืองหลวงกรีซ โดยมีการอ้างถึงสำนักข่าวรอยเตอร์บอกว่าประเทศกรีซค่ะเป็นหนึ่งในกลุ่มสหภาพยุโรปหรือว่า EU ไม่ใช่ประเทศร่ำรวย ประชาชนเคยทดลองเลือกผู้นำคนรุ่นใหม่อายุน้อย แต่เพราะตามก้นสหรัฐใช้จ่ายเกินตัว ทำ QE ทางเศรษฐกิจพิมพ์เงินโดยไร้ทองคำค้ำประกัน จนทำให้ประเทศกรีซล้มละลาย ไม่มีเงินในธนาคารมาคืนให้ผู้ฝากเงิน เศรษฐกิจวินาศ ประชาชนยากลำบากนานหลายปี คราวนี้กรีซค่ะเดินตามสหรัฐและก็ EU อีกครั้ง แบนสารพัดรัสเซีย จึงเจอกับรัสเซียสวนกลับบ้าง โดยมีการปิดท่อส่งก๊าซยามาน ทำให้ปริมาณก๊าซหายไปจากยุโรปเกือบ 40% จากนั้นรัสเซียค่ะยังมีการแบนระงับส่งปุ๋ยให้กับประเทศที่มีรายชื่อไม่เป็นมิตรกับรัสเซียคือ EU ทุกชาติ ทำให้เกษตรกรมีต้นทุนการผลิตที่เพิ่มขึ้น จากราคาก๊าซและปุ๋ยที่แพงมากขึ้น จนรับค่าใช้จ่ายไม่ไหว ม็อบเกษตรกรจากทั่วประเทศกรีซนัดหมายการใช้รถแทรกเตอร์ รถไถ รถทางการเกษตร ปิดล้อมถนนในกรุงเอเธน เมืองหลวงของกรีซค่ะ เพื่อประท้วงที่รัฐบาลจะเข้าข้างยูเครนและแบนรัสเซียก่อน จนถูกรัสเซียแบนกลับ เคราะห์ร้ายค่ะ หวนกลับมาตกที่เกษตรกรกรีซเพราะรัสเซียเป็นประเทศที่ส่งออกก๊าซปุ๋ยรายใหญ่ที่สุดของโลก เป็นต้นทานของอาหารคนและสัตว์ที่ใช้ปุ๋ยบำรุงต้นไม้ พืชเกษตรที่เป็นจุดเริ่มต้นของอาหารทุกชนิด เมื่อโดนรัสเซียข้างบ้านแบนก๊าซและปุ๋ยทำให้ต้องนำเข้าบ้านไกลจากสหรัฐและที่อื่นๆ ส่งผลให้ก๊าซราคาพุ่งปุ๋ยหาไม่ได้ราคาแพงลิ่ว เกษตรกรทั่วประเทศกรีซทนไม่ไหว นัดมาปิดล้อมเมืองหลวงให้เป็นอัมพาตและไม่รู้ว่าจะจบอย่างไร และล่าสุดค่ะ ทางด้านของรัสเซียยังมีการประกาศงดส่งออกอาหารทุกชนิดออกนอกประเทศ กักตุนไว้ทำสงคราม และให้คนในประเทศกินจนอิ่มเหลือเฟือ รัสเซียคือผู้ส่งออกข้าวสาลีและข้าวบาเล่ แปรรูปเป็นขนมปังแล้วก็อาหารหลายชนิดรายใหญ่ที่สุดในโลก เลี้ยงคนยุโรปทั้งหมดทุกชาติ เมื่อรัสเซียตัดอาหารและยิ่งทำให้ราคาอาหารเพิ่ม เกิดภาวะอดอยากรุนแรง เมื่อคนจนหิว คนร่ำรวยได้กิน และเกิดจราจล และก็มีการบานปลายโดมิโนกันไปอีกหลายชาติ รัสเซียกำลังทำให้เกิดยุโรปสปริง บีบประชาชนแต่ละประเทศ ไปบีบรัฐบาลของตนเองอีกที ทนหิวได้ก็ทนไป ครองอาหารได้ก็ครองประเทศ แต่ถ้าขาดอาหารคนที่ต้องกินทุกวัน รัฐบาลชาตินั้นก็พังล้มคลืนง่ายๆ ทางนี้ทางด้านของเพจ World Update ค่ะ ยังได้มีการโพสต์ข้อความโดยอ้างถึงสื่ออิสระท้องถิ่นอิตาลีด้วยว่า ภายหลังจากที่พนักงานโลจิสติกส่งของบรรเทาทุกข์ในอิตาลีได้รับสิ่งของจากชาติในยุโรป ระบุในเอกสารว่าเป็นอาหาร ยา เครื่องอุปโภคบริโภค จะส่งปลายทางไปยังโปแลนด์ เพื่อส่งต่อไปยังยูเครน พวกเขาตรวจพบว่าภายในลังบรรจุสิ่งของเหล่านั้น ไม่ใช่สิ่งของตามเอกสารแต่คืออาวุธล้วนๆ พนักงานโลจิสติกจึงไม่ยินยอมขนส่งไปให้ และก็เป็นข่าวดังในอิตาลี ที่ผ่านมากองทัพรัสเซียบุกยึดฐานที่มีคลังอาวุธใต้ดินของกองพันอาชอฟ นีโอนาซีในยูเครนหลายครั้ง พบว่ามีดอลลาร์บรรจุในลังเหล็ก มีตราสภากาชาดติดด้านนอกลังจำนวนหลายร้อยกล่อง แต่ครั้งนี้เป็นการตรวจพบของพนักงานขนส่งในอิตาลี ที่เป็นอาวุธสงคราม ส่งไปยูเครนตบตาว่าเป็นสิ่งของบรรเทาทุกข์ จึงสร้างความไม่พอใจให้กับชาวอิตาลีอย่างมากที่รัฐบาลของตนเข้าไปเกี่ยวพันสนับสนุนอาวุธให้กับยูเครน ซึ่งจะนำมาซึ่งมหาภัยใหญ่จากสงคราม ที่จะพลอยดึงชาวอิตาลีรับเคราะห์กรรมไปด้วย เนื่องจากอิตาลีเคยเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่2ในสมัยมุสโสลินีเป็นผู้นำประเทศ จนโดนสหภาพโซเวียตและฝ่ายพันธมิตรบดขยี้จนแหลกลานมาแล้ว ชาวอิตาลีจำนวนมากจึงเดินขบวนออกมาบนท้องถนน แสดงความไม่พอใจสหรัฐ และห้ามรัฐบาลอิตาลีส่งอาวุธหรือเป็นทางผ่านส่งอาวุธให้ยูเครน รวมทั้งเรียกร้องให้รัฐบาลอิตาลีลาออกจากกลุ่มนาโตไม่เป็นเครื่องมือหลอกใช้ของสหรัฐและอังกฤษ ซึ่งในขณะนี้ค่ะในยุโรปก็ได้เกิดม็อบวุ่นวายในหลายประเทศเป็นโดมิโน เช่นฮังการี บัลแกเรีย ซึ่งก็ไม่ต้องการค่ะให้รัฐบาลพาประเทศไปสู่มหาสงคราม ภายหลังจากที่กองทัพรัสเซียประเดิมใช้อาวุธไฮเปอร์โซนิกขนาดเล็กครั้งแรก ดับคลังอาวุธใต้ดินยูเครนแล้ว ขณะนี้กองทัพรัสเซียได้กำหนดพิกัดเมืองต่างๆในชาติยุโรปสำหรับปล่อยขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกรุ่นต่างๆ และพร้อมกดปุ่มเปิดเกมก่อนทันที และพร้อมค่ะที่จะกดปุ่มเปิดเกมก่อนทันทีที่ผลประชุมนาโตวันที่ 24 มีนาคม ปี 2565 ที่เบลเยียม สั่งให้ชาติในยุโรปลุย เพราะตามยุทธศาสตร์ความมั่นคงรัสเซียล่าสุดระบุว่าให้อำนาจประธานาธิบดีสั่งใช้ปฏิบัติการพิเศษทางทหารนอกประเทศ ยิงขีปนาวุธพิสัยไกลข้ามทวีป และขีปนาวุธต่างๆไปเลย ในกรณีชาตินั้นประกาศเป็นภัยคุกคามกับรัสเซียก่อน ในขณะที่ประเทศสเปนค่ะก็มีประชาชนออกมาประท้วงไล่รัฐบาลปมค่าน้ำมันค่าไฟแพง เตือนจะไม่เลิกประท้วงจนกว่าจะขับไล่รัฐบาลได้ โดยกลุ่มผู้สนับสนุนพรรคการเมืองฝ่ายขวาของสเปนหลายพันคนชุมนุมที่กรุงมาดริด
โอเปกไม่สนเสียงสหรัฐอังกฤษส่งสัญญาณชัดดันรัสเซียก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำกลุ่มน้ำมันโลก จากที่ราคาน้ำมันพุ่งกระฉูดหลังคว่ำบาตรรัสเซียค่ะทำให้ทางด้านของญี่ปุ่นกับสหราชอาณาจักรต้องออกมาเคลื่อนไหวเมื่อวันที่ 20 มีนาคม เพื่อให้สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือว่า UAE ผลิตน้ำมันเพิ่ม เพื่อหวังให้มาสกัดกั้นราคาน้ำมันที่พุ่งสูงทั้งนี้ที่ญี่ปุ่นค่ะก็ต้องการให้ทางด้านของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ผลิตน้ำมันเพิ่มมากขึ้น นอกจากเพื่อต้องการให้ราคาน้ำมันไม่สูงเกินไปแล้ว อีกอย่างก็เนื่องจากว่าสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์คือผู้จัดหาน้ำมันป้อนแก่ญี่ปุ่นรายใหญ่ที่สุด หรือคิดเป็น1 ใน 3 ของปริมาณน้ำมันนำเข้าทั้งหมดของประเทศญี่ปุ่น นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีรายงานอีกด้วยว่าก่อนหน้าที่ญี่ปุ่นจะออกมาเคลื่อนไหวนั้น ทางด้านของนายบอริส จอห์นสัน นายกรัฐมนตรีสหราชอาณาจักรได้เคลื่อนไหวล็อบบี้บรรดาผู้ผลิตน้ำมันในอ่าวเปอร์เซีย หลังจากที่หลายๆประเทศเริ่มขยับตัวขอร้อง ก็น่าสนใจว่าเอกอัครราชทูตสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ประจำสหรัฐก็ออกมาขยับว่าอยากให้ โอเปก Plus เพิ่มกำลังผลิตเพื่อฉุดให้ราคาน้ำมัน แต่หลังจากที่ออกมาเคลื่อนไหวเพียงแค่วันเดียว ทางสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ก็ออกมาเคลื่อนไหวในทันทีถึงพันธสัญญาของพวกเขาที่มีต่อ โอเปก Plus แต่เหมือนว่าคำขอของญี่ปุ่นและสหราชอาณาจักรจะไม่เป็นผลค่ะ โดยทางด้านของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์มีท่าทีนิ่งเฉยต่อคำร้องขอดังกล่าว พร้อมทั้งเน้นย้ำว่าจะดำเนินการตามกรอบของพันธมิตร โอเปก Plus ซึ่งในกลุ่มสมาชิกนี้ก็มีรัสเซียรวมให้การอยู่ด้วย ทั้งนี้กลุ่ม โอเปก หรือองค์การกลุ่มประเทศผู้ส่งน้ำมันออกมีสมาชิกร่วมก่อตั้ง 5 ประเทศ ประกอบไปด้วยซาอุดิอาระเบีย อิรัก อิหร่าน คูเวต และเวเนซุเอลา ปัจจุบันค่ะ โอเปก มีสมาชิกเพิ่มอีก 13 ประเทศ คือสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ไนจีเรีย แอลจีเรีย ลิเบีย กาบอง แองโกลา อิเควทอเรียกินี และล่าสุดสาธารณรัฐคองโกค่ะ แม้ว่าทางด้านของรัสเซียจะไม่ได้อยู่ในกลุ่ม โอเปก แต่ได้ทำงานร่วมกับ โอเปก มาตั้งแต่ปี 2560 เพื่อจำกัดการผลิตน้ำมันเพื่อเป็นการรักษารายได้ให้กับผู้ผลิตค่ะ